อยากจะเป็นใครในตัวละครของแรงเงาเลือกรัชนกแล้วกันครับ จริงๆไม่ได้ติดละครมากแต่ว่าโอ้โหตัวนี้นี่เขาพูดกันทั้งบ้านทั้งเมือง นกสองหัวดูเป็นบทที่ท้าทายดีนะฮะเรียกว่าต้องอาศัยความสามารถในการแสดงค่อนข้างสูงก็น่าจะเป็นอะไรที่ดูแล้วโอ้โหน่าจะมันเวลาเล่นครับ
ผมอยากจะเป็นตัวละครอะไรในเรื่องแรงเงาอะฮะคงจะเป็นผอฮะเอ่อสนุกดีที่ต้องวิ่งหนีเมียตัวเองฮะทั้งเมียน้อยเมียหลวงหลายเมียเลยครับสนุกมากครับ
แรงเงาอะครับ ละครนี้ดังมากนะฮะ แล้วก็ ทุกคนเล่นดี แต่ว่าผมผม จะกรี๊ด ตัวละครมุนินมากกว่า ตัวละครมุนินที่พี่เจนนี่เล่นก็คือ ที่ มีความล้างแค้นอยู่ตลอด มีความตบตี เชือดเฉือนอยู่ตลอด ซึ่ง ซึ่งชอบ แล้วก็ชอบอารมณ์ของการล้างแค้นอยู่แล้ว น่าจะเหมาะกับเราที่สุดครับ
อ่าตัวไหนเหรอ คงเป็นวีกิจมั้งคะ ดูแบบเป็นคนใจบุญดี
แสดงว่าตัวเราจริงๆแล้วเป็นคนใจดี
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะ
เอาแล้วแบบรับได้เหรอในความรู้สึกแบบว่า คนที่เรารักอ่ะไปเป็นแบบเมียน้อยไปเป็นบ้านเล็กของคนอื่นอย่างเงี้ยเราจะแบบทำใจได้เหรอ
ก็คงทำใจไม่ได้ค่ะ
อยากเป็น บอกบอกชื่อนักแสดงแทนได้ไหม
ได้ได้ได้
เป็น พี่ปิ๊บลวิทย์ละกัน
อ๋อผอผอแสดงว่าเป็นผู้ชายแบบว่าอยากจะให้แบบมีหญิงติดเยอะ
ไม่ใช่แค่แค่มันดูแล้วเพย์บอยดีเท่ๆดี
ๆแล้วอย่างนี้ในชีวิตจริงเนี่ยมีผู้หญิงแบบหลายคนเหมือนผอในเรื่องหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มี
รักเดียวใจเดียวว่าอย่างนั้น
ก็น่าจะเป็นมุนินนะคะ
มุนินเลยเหรอทำไมล่ะ
ก็ ฉลาดแล้วก็เก่งอะค่ะ ถ้าเป็นมุตาก็ไม่ไหวโดนรังแกตลอด
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเป็นมุนินจริงๆเนี่ยค่ะ มีโอกาสได้เจอคุณนพนภา อยากจะพูดอะไรกับคุณนพนภา
แยกกันอยู่ดีกว่าค่ะ คือถ้าไม่ละลานกันก่อนก็ไม่มีปัญหาค่ะ
นี่เป็นไงคะ
ต้องเป็นมุนินแน่นอนค่ะ
เพราะอะไรคะคิดว่าหน้าเราสวยเหมือนเจนนี่หรือว่าไง
อ๋อ ชอบบุคลิกค่ะ แบบว่าเป็นคนมีความมั่นใจ แล้วก็สู้คนไม่อ่อนแอดีค่ะ
ถ้าสมมติว่าถามว่าสมมติเป็นตัวเองแฝดน้องของเราโดนคนทำร้ายเนื่องจากไปเป็นเมียน้อยเขา เราจะไปแก้แค้นให้น้องเราไหม
ก็คงจะทำอย่างมุนินนะคะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ว้าวส่วนผู้หญิงคนนี้น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย